สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องครูโนราทุ่งคล้าทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับอีกคลิปหนึ่งของครูโนรานะครับ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับ โดยหัวข้อที่เราจะมาคุยกันวันนี้นะครับ ก็คือเรื่องของการพันขดลวดอาร์เมเจอร์นะครับ ขดลวดอาร์เมเจอร์ของเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับนี้จะอยู่กับที่ไม่ได้หมุนเหมือนเครื่องไฟฟ้าเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ ก็ลักษณะก็ถ้าอยากจะรู้ก็เข้าไปดูคลิปก่อนหน้านี้ในเรื่องของส่วนประกอบของเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ ทีนี้ผมก็จะมาพูดถึงการพันขดลวดนะครับ การพันขดลวดอาร์เมเจอร์เนี่ยมันก็จะมีอยู่สองแบบ แบบแรกเราเรียกว่าการพันแบบชั้นเดียวนะครับ ก็ในสล็อตก็จะมีเพียงหนึ่ง coil size นะครับ แล้วก็ขดลวดก็จะมีเพียงครึ่งหนึ่งของจำนวน pole นะครับ ก็ดูตามรูปนี้ ก็คือมันจะมีแค่ coil size เดียว แล้วก็ขดลวดก็จะมีแค่ครึ่งหนึ่งของ pole เช่นสี่ pole ก็จะมีขดลวดเพียงแค่สองชุดเท่านั้นเองนะครับ ตรงนี้สำหรับการลงแบบชั้นเดียวนั้นนะครับ เวลาเราลงเสร็จแล้วเราจะต่อวงจรนั้นนะครับ เราก็ต่อวงจรตามรูปนี้นะครับหลักการของการต่อแบบนี้เราเรียกว่าปลายต่อต้นนะครับ ปลายต่อต้น ปลายต่อต้น ปลายต่อต้นไปเรื่อยๆจนหมดนะครับ ตรงนี้ อันนี้คือการลงขดลวดแบบชั้นเดียว แล้วก็การต่อวงจรนะครับ ถัดมาครับ ก็เป็นการพันแบบสองชั้น การพันแบบสองชั้นนี้นะครับ ในหนึ่งร่องสล็อตก็จะมีสอง coil size นะครับจำนวนขดลวดจะเท่ากับจำนวน pole เราก็มาดูรูปกัน สังเกตว่าหนึ่งสล็อตก็จะมีสอง coil size นะครับสอง coil size อยู่ข้างในอ๋อการพันสองชั้นกับหนึ่งชั้นนี่แตกต่างกันนิดนึงก็คือถ้าพันหนึ่งชั้นเนี่ยลวดจะเยอะ แต่ถ้าพันสองชั้นเนี่ยลวดจะน้อยนะครับ เช่นว่าพันหนึ่งชั้นเนี่ยหนึ่งขดเนี่ยเราพันสี่ร้อยรอบ แต่ถ้าพันแบบสองชั้นเนี่ยหนึ่งขดก็จะเหลือเพียงครึ่งเดียวก็คือสองร้อยรอบเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูอีกอันหนึ่งนะครับ เรื่องของการลงขดลวดเมื่อกี้คือการพัน อันนี้การลงขดลวดนะครับ การลงขดลวดเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสองแบบเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือการลงขดลวดแบบพิษเต็ม การลงขดลวดแบบพิษเต็มเนี่ยก็คือแบบดังรูปนี้นะครับ ก็หมายความว่า coil size ทั้งสองด้าน เรามักจะเรียกว่าต้นคอยกับปลายคอยนะครับ ก็อยู่กึ่งกลางขั้วแม่เหล็กนะครับ ถ้าตามรูปนี้เราจะเห็นว่า ปลายต้นคอยก็อยู่ใต้ขั้วเหนือ ปลายคอยก็อยู่ใต้ขั้ว ใต้นะครับ อันนี้เราเรียกว่าการพันแบบ pitch เต็มหรือ full pitch นะครับ ถัดมานะครับ ถัดมา ก็เป็นการลงแบบ pitch เศษส่วน การลงแบบนี้นะครับ ต้นคอยและปลายคอยเนี่ย จะไม่อยู่ไม่ได้อยู่ใต้ขั้วแม่เหล็กนะครับ ถ้าดูจากรูปนี้เราก็จะเห็นว่า ขั้วเหนือ ก็คือมีต้นคอยแต่ปลายคอยไม่ได้อยู่ใต้ขั้วใต้นะครับตรงนี้ จุดประสงค์ของการลงแบบ pitch เศษส่วนนี้นะครับ มันก็จะมีอยู่ ซึ่งจะได้พูดถึงในคลิปต่อไปนะครับ ทีนี้เราก็มาดูในเรื่องของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าสามเฟส อาร์เมเจอร์ของมันเป็นยังไงครับ แน่นอนนะครับ หนึ่งขั้วก็จะมีขดลวดสามชุด แล้วก็แต่ละชุดห่างกันหนึ่งร้อยยี่สิบองศาทางไฟฟ้านะครับ ถ้าเรากำหนดให้ N เล็กนะครับ เท่ากับร่องต่อหนึ่งขั้วแม่เหล็ก เพราะฉะนั้นเนี่ย N หาจากไหนครับ หาจากจำนวนร่องทั้งหมด แล้วก็หารด้วยจำนวนขั้วแม่เหล็ก หรือ N เท่ากับ slot per pole นะครับ N เท่ากับ slot per pole ทีนี้เราก็มาดูตัวอย่างนะครับ เอ่อเขาบอกว่าเครื่องกำเนิดตัวหนึ่งมี สี่สิบแปด ล็อต มี สี่ ขั้วแม่เหล็ก จงหา slot per pole ของเครื่องกำเนิดตัวนี้ วิธีการก็คือขั้นตอนที่หนึ่ง เราก็วางสูตรลงไป ขั้นตอนที่สอง เราก็แทนตัวเลขลงไปในสูตร แล้วก็ขั้นตอนที่สามก็คือ ทำให้มันเกิดเป็นผลสำเร็จขึ้นมานะครับ ก็จะได้เป็น สิบสอง สล็อตต่อ pole นะครับ ถัดมาครับ M M เล็ก เมื่อกี้ N เล็ก ทีนี้ M เล็กนะครับ M เล็กเขาบอกว่าสล็อตต่อหนึ่งขั้วแม่เหล็กต่อเฟส N เล็ก สล็อตต่อหนึ่งขั้วแม่เหล็ก M เล็กเนี่ยก็คือย้าย ย่อยเข้ามาอีกนิดนึงก็คือเป็นหนึ่งขั้วแม่เหล็กต่อเฟส เพราะว่าหนึ่งขั้วแม่เหล็กจะประกอบด้วยสามเฟส อันนี้ก็เป็นสล็อตต่อหนึ่งขั้วแม่เหล็กต่อเฟสนะครับ ก็ M ก็คือ สล็อตหารด้วย pole คูณด้วยเฟสนะครับ สล็อตหารด้วย pole คูณด้วยเฟสนะครับ ก็เขาบอกว่าจากตัวอย่างที่หนึ่งจงหาสล็อต per pole per phase กำหนดให้ เครื่องกำเนิดเป็นแบบสามเฟสนะครับ ก็ วิธีการก็สูตรเหมือนเดิมครับ M สล็อต pole คูณเฟส สล็อตสี่สิบแปด สี่ pole สามเฟส ก็ได้มาเป็นสี่สล็อต per pole per phase นะครับ M ตัวเล็ก M เล็กตัวนี้นะครับ สล็อต per pole per phase ตัวนี้ เอ่อ จะถูกนำเอาไปใช้ในคลิปถัดไปนะครับ ในเรื่องของ การคำนวณสมการหาแรงดันนะครับตัวนี้ ถัดมานะครับ เมื่อกี้ผมพูดถึงการพันขดลวด แบบ pitch เต็มและ pitch เศษส่วนนะครับ การพันแบบ pitch เต็มหรือ full pitch นะครับ เขาบอกว่า ระยะระหว่างขั้ว N และขั้ว S เนี่ยถูกกำหนดให้เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ ตรงนี้คือมาตรฐานเลยนะ ถ้าเขาบอกว่าพันแบบ pitch เต็มเนี่ย เราสามารถที่จะบอกได้เลยนะครับว่ามุมเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ ให้เบต้านะครับเท่าเข้ากับมุมระหว่างสองร่องที่อยู่ประชิดกันก็คือร่องติดกันนะครับ ถ้าเราอยากรู้ก็สามารถหาได้จากสูตรตรงนี้นะครับ ก็คือ เบต้าเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ หารด้วยสล็อตหารด้วยโปลนะครับ ทีนี้เราก็มาดูตัวอย่างนะครับ เขาบอกว่าเครื่องกำเนิดสามเฟสสี่โปลสี่สิบแปดสล็อต จงหาค่าเบต้า หรือมุมระหว่างสล็อต ก็จะได้ว่าเบต้าเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบหารด้วยสล็อตหารด้วยโปลก็เอาหนึ่งร้อยแปดสิบตั้ง หารด้วยสี่สิบแปดแล้วก็หารด้วยสี่ ก็จะได้มาเป็นสิบห้าองศานะครับสิบห้าองศา เบต้าตรงนี้ก็จะเอาไปใช้ในเรื่องของสมการแรงดันเช่นเดียวกันนะครับ ก็ สำหรับเรื่องการพันเครื่องกำเนิดนะครับก็จะมีข้อมูลเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ชอบใจก็ กดติดตามหรือกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อชวนคนอื่นมาดู ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับ